กิจกรรมวันภาษาไทยณห้องสมุดเป็นกิจกรรมหนึ่งที่อยู่ในโครงการการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งได้จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนเห็นถึงความสำคัญ และอนุรักษ์ภาษาไทย ซึ่งเป็นภาษาประจำชาติ
อักษรไทยวรรณยุกต์ผสมเสียง อ่านสำเนียงเพิ่มสระเสนาะหู บทร้อยแก้ว บทร้อยกรอง น่าอ่านดู ควรเชิดชูเอกลักษณ์อักษรไทย
สายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุดของหอบุปผชาติ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานี่แสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพ พ่อขุนรามคำแหง ค้ำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างธรรม นาไร ทั่วแคว้นแดนไทย เราไทยเราว่า หมากม่วงหมากขาม หมากพร้าวหมากลาง พืชผล ต่างๆ ล้วนงามตระการ